เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand แม่ เวยหนี สาวจีน เมืองเฉิงตู
Create มาก create อาชีพ
เห็นโอกาสทางธุรกิจจาก Morning Call ตามโรงแรม
ค่ะ
หยิบมันมาขยายเป็นธุรกิจเป็นเรื่องเป็นราว
เป็นธุรกิจตัวเอง
ก็มีคนส่งไลน์เข้ามาแซวไม่กล้าอ่าน ไม่กล้าอ่าน
<laughs>
ไม่กล้าอ่าน ไม่กล้าอ่านจริงๆช่างมันเถอะข้ามๆไปบ้างอะ
รับทราบแล้วกันแต่ไม่อ่านออกอากาศ
เอามันเยอะไปนิดนึงไม่กล้าอ่านจริงๆนะ
อ่ะ มาอีกเรื่องหนึ่งมาอีกเรื่องหนึ่ง
ก็ยังเป็นอยู่กับเรื่องทุจริต
ทุจริต
แต่ว่าก่อนที่จะ แม่มันอดไม่ได้จริงนะ
ทำไมคะ
ย้อนกลับไปเรื่องใต้โต๊ะโรลส์รอยกรณีของการบินไทยอีกสักทีสิครับ
ค่ะทำไมคะ
คือเรื่องของเรื่องนะ ในเอกสารฉบับภาษาอังกฤษเนี่ย บันทึกคำรับสารภาพของโรลส์รอย คำรับสารภาพต่อศาลสูงอังกฤษนะฮะ
ค่ะ
มีการอ้างอิงอีเมลมีการอิงอะไรต่อมีอะไรโยงกันไปเยอะแยะกันไปหมดนะฮะแต่เอากันอย่างนี้ดีกว่า คำรับสารภาพภาษาอังกฤษได้ระบุว่าวันที่ 18 ธันวาคม 2547 ในหน้าซึ่งมี2ระดับนะในหน้าส่วนภูมิภาค
ค่ะ กับคนกลาง
และ กลุ่มคนที่เรียกว่าในหน้า3
คนกลางสามหรือนายหน้าสามเนี่ยแหละ
ในหน้า3ซึ่งผมไม่ทราบว่าจะหมายถึงอะไรอย่างไรความหมายเอาเป็นว่าในหน้ามีหลายระดับในหน้าส่วนภูมิภาคกับในหน้า3เขานัดกินข้าว
ค่ะ ค่ะ
18 ธันวาคม 47 กับอดีตเขาใช้คำว่าอดีตไม่มี
ไม่ได้บอกรัฐมนตรีช่วยว่าการของรัฐบาลไทยคนหนึ่งที่เคยพบกันมาก่อนแสดงว่าเคยรู้จักเคยพบกันมาก่อนครั้งหนึ่งแล้วล่ะ
ใช้คำว่า ประเด็นที่1ก็คือไม่ได้ระบุกระทรวง
ไม่ได้ระบุกระทรวง
ประเด็นที่2บอกว่าเคยพบกันมาก่อน
ใช่ค่ะ
ไอ้ครั้งที่ได้พบกัน อยู่กระทรวงคมนาคมหรือเปล่า
ไม่รู้
แต่ไอ้ตอนที่มากินข้าวกันอีกที18 ธันวาคม 47เนี่ย
อาจจะพ้นตำแหน่งไปหรือเปล่าก็ไม่รู้
พ้นจากกระทรวงคมนาคมไปแล้วหรือเปล่าไป
ก็ไม่รู้
ช่วยว่าการกระทรวงอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้
ดังนั้นจึงย้อนกลับมาเรื่องพอพานกับปอปาเนี่ยแหละผมก็กลับมาที่พอพานกับปอปาเหมือนเดิมนี่แหละ
<laughs>
ใช่ไหม พอเหอะ
จบข่าวอะ
อ่ะไปอีกเรื่องดีกว่า
มาการประปาส่วนภูมิภาคกันบ้างนะคะ
จำได้ไหม จอมแฉแห่งประชาธิปัตย์วิลาศจันทร์พิทักษ์
จำได้ค่ะ
จองกฐินอาจารย์เสรีศุภราทิตอาจารย์เสรีศุภราทิตเป็นนักวิชาการทางด้านน้ำ
ค่ะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านน้ำ
ค่ะแต่วันนี้
วันดีคืนดีจากนักวิชาการ
มาเป็นผู้ว่า
เล่นของร้อน ยอมรับตำแหน่งผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาค ครั้งหนึ่งมีโอกาสได้สนทนากับอาจารย์เสรีผมต้องถามอาจารย์เสรีคิดยังไง รู้ไหม
เข้ามาก็เจอเผือกร้อนเลยในกปภ.เนี่ย
คนดีๆคนเก่งๆมาเสียชีวิตในรัฐวิสาหกิจประเทศไทยเสียก็ต้องเยอะ อาจารย์ใจถึงนะ
อาจารย์ว่าไงคะ
โดยเฉพาะการประปาส่วนภูมิภาคอาจารย์บอกว่ามันก็ต้องช่วยชาติ
อ๋ออาจารย์มีเหตุผล
ผู้ใหญ่เขาขอให้มาช่วยมันก็ต้อง
อาจารย์มีเหตุผลอาจารย์มีเหตุผล
มัน ถ้าทุกคนลอยตัวถ้าทุกคนกลัวเปลืองตัว
ก็ไม่มีใครทำอะไรสิ
ก็ไม่มีใครยอมเข้าสู่ระบบราชการ แล้วมันจะปฏิรูปกันอย่างไรมันจะเคลื่อนต่ออย่างไร
อาจารย์เสียสละ
ไม่ทันขาดคำไม่ทันขาดคำครับ
หลังรับตำแหน่งทันทีจำได้ใช่ไหม
น่าจะไม่เกิน7 วันกระมัง
ใช่ค่ะจำได้เลย
วิลาศจันทร์พิทักษ์อดีตสสประชาธิปัตย์จอมแฉ
โอ้โห เปิดเลยค่ะ
ออกมาจองกฐินอาจารย์เสรีศุภราทิต
ค่ะ สั่งให้ตรวจสอบเลย
เริ่มด้วยการสั่งผ่านสื่อ ให้อาจารย์เสรีต้องตรวจสอบทุจริต
ในกปภ.
ในการประปาส่วนภูมิภาคดังต่อไปนี้ เยอะแยะไปหมดนะฮะ
ใช่ค่ะแกไปตรวจสอบมาให้เรียบร้อยแล้วคุณวิลาศเนี่ยแกไปหาข้อมูลมาก่อนละ
แต่ในที่สุดนะผมจำได้เลยผมจำได้ว่าอาจารย์เสรีศุภราทิตเคยบอกผมบอกว่า ก็ถือเป็นข้อมูล เมื่อยื่นข้อมูลเข้ามาก็ต้องตรวจสอบ
ค่ะ
อยู่ๆจะให้เด้งรับคุณวิลาศเนี่ยมันทำไม่ได้
ก็ต้องดูก่อนไงตามหลักบริหาร
แต่หลังจากที่ผ่านกระบวนการ
ตรวจสอบ
เขย่าขวดจนกระทั่งมั่นใจ อาจารย์เสรีก็ออกมาบอกกับสังคมว่าในบรรดากี่เรื่องก็แล้วแต่มีอยู่7เรื่องที่พบว่า เป็นความผิด เริ่มแอคชั่นแล้ว
ค่ะ
ดังนั้น
ไปพูดคุยกับอาจารย์เสรีศุภราทิตนะคะผู้ว่าการประปาส่วนภูมิภาคนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะอาจารย์เสรี
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณอมรรัตน์คุณดนัยและท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ยังแข็งแรงอยู่นะอาจารย์
ครับผม ก็เคยคุยกับคุณดนัยก็เรายังเดินตามนั้นอยู่ฮะเรามาเพื่อประชาชนนะเราต้องทำให้มันทุกอย่างเนี่ยเป็นผลประโยชน์ของประชาชนนะครับ
ถ้าย้อนเวลาเนี่ยจะมาเป็นผู้ว่า ประปาไหมเนี่ยอาจารย์
ถ้าย้อนเวลา
ถ้าย้อนเวลานี่จะมาเป็นไหม
ครับแน่นอน
มาเจอเรื่องต่างๆเหล่านี้
ครับคืออย่างนี้ครับที่ผมเรียนไว้ข้างต้นแล้วเนี่ยเรารู้ว่าที่เนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างนะแล้วเรารู้ว่าที่นี่ยังเป็นความหวังของประชาชนเรื่องน้ำนี่สำคัญมากเราเข้ามาดูแล้วเรา
ครับ ครับ
บริการน้ำประปาเพียงแค่ 20% ทั่วประเทศเนี่ย74 จังหวัดมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้เราปล่อยให้เป็นอย่างนั้นไม่ได้ฮะเพราะประชาชนทั่วประเทศต้องการน้ำสะอาดน้ำประปา
ครับ ครับครับ
ใช่ไหมอันนี้ก็ประเด็นนะครับครับผม
โอเคคราวนี้เอาละ ทีนี้พอนับถึงวันนี้ได้กี่เดือนแล้วเนี่ยอาจารย์
หกเดือนได้ครับ6 เดือนครับ
6 เดือน
6 เดือนนะฮะ
ครับผม
6 เดือนนะฮะปรากฏว่าไปเจอเรื่องที่เป็นทุจริตหลากหลายระดับทั้งหมด7เรื่องด้วยกันใช่ไหมอาจารย์
ครับผม ครับผมขณะนี้เรามีการตั้ง
ตรงนี้อย่างไรบ้างครับ
ตอนแรกเนี่ยมันก็มีกระบวนการของมันนะครับการกล่าวหาอะไรก็ตามเนี่ยแน่นอนเราก็เริ่มตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงนะถ้าข้อเท็จจริงมีมูลเนี่ย7เรื่องเราก็สอบละเมิดต่อเลยนะสอบวินัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะหลังจากสอบวินัยก็มีการลงโทษ นะพนักงานคนไหนลงโทษทางแพ่งทางอาญาก็แล้วแต่นะเพราะฉะนั้น7เรื่องดังกล่าวเนี่ยนะครับขณะนี้เองเนี่ยก็
ค่ะ
ลงโทษทางวินัยไปแล้วนะฮะแล้วก็คดีแพ่งก็กำลังฟ้องร้องเช่น ที่ท่อที่ปรานบุรีที่มีการกล่าวหาว่า มีการใช้ท่อไม่มีมาตรฐานตั้งแต่ปี 2555 ด้วยนะฮะก่อนผมมานะฮะผมก็ตามดูว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะที่ลงโทษไล่พนักงานออกไป2คน
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ตัดเงินเดือนคนที่เหลือและนอกจากนี้ก็ฟ้องร้องผู้รับเหมาอยู่ในคดีของศาลอยู่
โอเค โอเค
ค่ะ
นะครับลักษณะนี้นะครับครับผม
โอเค ถ้าเช่นนั้น กลับเรียนนิดนึง7เรื่องที่เจอแล้วนะครับ
ครับผม
เป็นเรื่องความผิดในระดับแค่สอบวินัยแค่เรื่องเดียวใช่ไหมครับ
ครับคือเราพบเพราะว่าพอสอบละเมิดพอวินัยปั๊บเนี่ยมันชัด แล้วก็ลงโทษเลยนะแต่เรื่องอื่นๆเนี่ยนะ
อ๋อมีความผิด
สอบวินัยอยู่นะครับก็คือว่าถ้าเจอเราก็จะลงโทษตามลงโทษตามลงโทษตามนะการสอบวินัยเนี่ยมันมีความ
อืม
ละเอียดละอ่อนนิดหนึ่งนะฮะก็คือว่าหนึ่งต้องชัดเจนนะฮะผู้ที่คณะกรรมการต่างๆเหล่านี้ นะที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย เขาก็ต้องระวังตัวเพราะว่าเรามีสตง.ด้วยเรามีปปช.ที่เราจะต้องส่งข้อมูลให้เพราะฉะนั้นพวกนี้เขาต้องทำอย่างระมัดระวังนะเขาจะไป
ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับผม
กี่เรื่องที่กำลังสอบวินัยอยู่คะ
ก็6เรื่องนะครับและ 7 เรื่องที่เรื่องหนึ่งเนี่ยจบไปแล้วนะครับอยู่ในชั้นศาล
6 เรื่องนะ เรื่องหนึ่งจบไปแล้วคือที่ปราณบุรีใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผมใช่ครับใช่ครับ
อืม
ครับผม
ครับสอบวินัย6เรื่อง
ครับ
รอผลอยู่
ครับ
สอบละเมิดนะครับสอบละเมิดแล้วก็มีการฟ้องทางแพ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับผม
ไปกี่เรื่องนะ
คือฟ้องทางแพ่งเนี่ยเป็นเรื่องเดียวนะครับ
เรื่องเดียว
อีก 6เรื่องนึงก็คือมันจะใกล้จะจบแล้วเช่นผมยกตัวอย่างเนี่ยเราทางสาขาเนี่ยปล่อยให้มีการใช้หนังสือค้ำประกันปลอมเนี่ยมันชัดเจนใช่ว่าความผิดมันชัดเจนเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ
ค่ะ
แน่นอน ผู้รับเหมาที่ใช้เนี่ยเราก็ยกเลิกไปแล้วนะก็คือทำหนังสือไปว่าเป็นผู้คุณสมบัติเนี่ยไม่สามารถมาประมูลได้นี่จบไปแต่ว่าเรื่องวินัยจะตามมา
อืม อ
อ๋อครับ
นะครับเรื่องวินัยของ
ืม
ครับ
ครับผม
ครับครับ
ครับผม
ทีนี้เห็นบอกว่ายังมีข้อมูลพนักงานบางคนไม่ได้ทำงานแต่รับเงินจากราชการเนี่ยหมายถึงอย่างไรครับหมายถึงไปเจอว่ามีพนักงานที่มีชื่อเป็นพนักงานรับเงินเดือนของการประปาเนี่ยแหละแต่เจ้าตัวไม่ได้มาทำงานไปพบเหรอฮะ
แต่ไม่ได้มานั่งทำงาน หรือยังไงคะ
คืออย่างนี้ครับความหมายคืออย่างนี้ครับคือว่าเราต้องยอมรับว่าเวลาระบบของการประปาเดิมเป็นอย่างนี้นะครับว่า พอเรามอบอำนาจไปให้เด็ดขาดแล้วเนี่ยทางเขตเนี่ยนะเขามีสามารถจะทำอะไรได้เบ็ดเสร็จเลยนะฮะวงเงินต่ำกว่า40 ล้านบาท นะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ปัญหามันคือว่าเวลากลับมาหาผมเนี่ยมันเป็นปัญหาแต่ว่าพอเกิดปัญหาแล้วมันกลับมาที่ส่วนกลางผมก็เลยบอกว่าอย่างนี้ใช้ไม่ได้แล้วอย่างนี้เราต้องมีระบบกำกับตรวจสอบก็คือว่าที่ส่วนกลางแม้จะมอบอำนาจไปเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องมี คณะทำงานชุดหนึ่งตั้งแต่เริ่มมอบอำนาจเลยต้องไปตรวจเพื่อป้องปรามอย่าให้เกิดปัญหาอย่างนั้นนะครับทีนี้ เรื่องที่เกิดขึ้นมาก็คือว่า เพราะฉะนั้นพนักงานที่อยู่ที่นู่นทุกคนเนี่ยมีระเบียบนะฮะมีอะไรปฏิบัติแล้ว ไม่ปฏิบัติตามระเบียบ เนี่ยตรงเนี้ยเราก็สอบว่าทำไมไม่ปฏิบัติตามระเบียบนะเจอก็สั่งลงโทษทีนี้พนักงานบางคนนะเราต้องยอมรับว่า เขาอยู่กันมานานนะฮะเขาอยู่กัน3
ค่ะ
ปี 5 ปี 6 ปีผมก็บอกว่าจากนี้เกิน4 ปี ย้ายหมดนะฮะตอนนี้เราก็ย้ายไปล็อตหนึ่งแล้วนะฮะก็คือว่าจาก จังหวัดนี้อำเภอนี้ไปจังหวัดไกลๆเลยไปอำเภอนู้นไปนู้นอย่างเงี้ย
เวียนไปเลยให้เวียน
เราจะเห็นว่าใช่เพราะคุณอยู่ในนั้นคุณเป็นมาเฟียไปแล้วเพราะฉะนั้นพวกนี้เองเราก็บอกว่าเฮ้ยคุณทำงานเนี่ยราชการนะคุณรัฐต้องปกป้องผลประโยชน์ให้กับประชาชนไม่ใช่ว่าคุณจะยังมาทำอะไรรับล่ออย่างนี้ไม่ได้นะครับผมก็เลยพูดในเชิงทั่วๆไปว่าคนไหนก็ตามที่รับเงินราชการแล้วไม่ทำงาน นะก็คือหมายว่าตัวเนี้ยเราจะต้องจัดการทั้งหมดนะครับ
ค่ะมีแต่เท่าที่ดูข้อมูลเนี่ยมีรับเงินแต่ไม่ทำงานด้วยใช่ไหมคะมีอยู่เยอะไหมคะ
คือพวกนี้เนี่ย หลักฐานเนี่ยมันคงไม่สามารถจะไปเจาะจงได้ว่าคนนี้คนนี้นะฮะแต่ว่ามันมีร้องเรียนมาเราก็ต้องสอบ
ค่ะ
นะต้องสอบว่าโอเคว่ามีอย่างนี้เราก็ย้ายไปก่อนพวกนี้ก็คือเพื่อไม่ให้จะการสอบสวนเนี่ยเดี๋ยวมันจะ ถ้าอยู่ในพื้นที่แล้วกรรมการก็จะลำบากใจก็เลยต้องย้ายออกไป
อ๋อ
นะลักษณะนี้นะครับตอนนี้ระบุคนเนี่ยมันก็ไม่สามารถระบุได้นะฮะแต่ว่าเราทราบว่ามีนะครับ
ประเด็นก็คืออยู่นานเกินไปจนเป็นมาเฟียไม่มีใครทำอะไร
ไม่มีใครทำอะไรได้
ใช่ครับใช่ครับ
แต่แล้วก็ไม่ได้ทำงานด้วยและที่สำคัญที่สุดคนกลุ่มนี้
ใช่ ใช่ครับ
ไปร่วมมือกับบุคคลภายนอก
ไปให้ข้อมูล
ใส่ร้ายสร้างข้อมูลเท็จทำลายความน่าเชื่อถือขององค์กรตัวเองตรงนี้มันมีถึงขนาดนั้นเชียวเหรอครับ
ครับผม ครับมันก็มีบางท่านนะครับคือเราต้องยอมรับว่าขณะนี้เองนะครับว่า เรื่องงานที่เรามอบอำนาจไปแล้วเนี่ยนะครับเช่นงานขยายเขตในต่างจังหวัดเรื่องเงินล้าน2 ล้าน 3 ล้านอะไรพวกนี้นะฮะก็คือเหมือนงบประมาณนะฮะทีนี้มันก็มีผู้รับเหมารายย่อยเยอะมากนะประปาเนี่ยปีหนึ่งประมาณเกือบ 2,000 โครงการนะโครงการเล็กๆเนี่ยไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นโครงการเล็กๆเหล่านี้มันก็อาจจะเปิดช่อง พูดง่ายๆว่าเปิดช่องไอ้นู่นไอ้นี่บ้างเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเรียนคือ ไม่มีการกำกับตรวจสอบตั้งแต่ต้น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็มีช่องว่าเราต้องยอมรับในวงการ ทั้งหมดเลยในประเทศไทยเนี่ยนะมันมีเรื่องพวกนี้อยู่แต่เพียงแต่ว่าถ้าเราสามารถสร้างระบบกำกับตรวจสอบที่ดีได้เนี่ยก็จะป้องปรามเขานะเช่นคุณจะจัดซื้อจัดจ้างในวงเงิน 700,000 คุณอาจจะมีบริษัทที่ ซึ่งคุณมีรู้จักกันมาอย่างเงี้ยมันก็เป็นประเด็นว่าเราก็ต้องเข้าไปกำกับว่ามันต้องโปร่งใสนะเรื่องพวกนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องเข้าไปดูแลนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับเอากันชัดๆก็คือมาเฟียบางกลุ่มบางคนนั้นที่บอกว่าสร้างข้อมูลเท็จแล้วก็ไปทำลายตัวเองคือทำลายองค์กรตัวเองนั้นนะครับสร้างข้อมูลเท็จแล้วเอาไปให้คุณวิลาสจันทร์พิทักษ์กลับมาเล่นงานการประปาส่วนภูมิภาคความหมายคืออย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับผม อ๋อไม่ใช่งั้นนะคือหมายความว่ามันมีบางกลุ่มที่ไปร่วมมือกับบุคคลภายนอกบุคคลภายนอกผมก็หมายถึงว่าใครก็ได้นะครับที่คืออย่างนี้ครับคือว่าพนักงานเนี่ยเรารับเงินเดือนของราชการเราต้องทำเงินให้ราชการเราก็ต้องทำงานนะครับทำให้ผลประโยชน์ชนไม่ใช่ว่าไปคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตนไปร่วมมือกับคนภายนอกเพื่อจะให้มารับงานแล้วเขาจะได้มีส่วนต่าง
ค่ะ
ครับ
อะไรเงี้ยในลักษณะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่างนั้นทำไม่ได้นะครับอันนี้คือ
ครับ ครับ ครับ
อืม
ครับ
ระเบียบเราต้องยึดถือปฏิบัตินะครับ
โอเค โอเคโอเค
ครับผม
เอาละครับขอบคุณมากครับดร.เสรีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับครับครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์เสรีศุภราทิตย์นะคะผู้ว่าการประปาส่วนภูมิภาคหรือกปภ.โอ้เรื่องยุ่งๆก็เยอะเนาะ
<laughs> มากกว่านี้อีก
เออ
ไอ้7เรื่องมันเด็กๆ
เสร็จเรื่องที่สอบข้อเท็จจริงแล้วกำลังดำเนินการสอบวินัยแล้วก็มีหนึ่งเรื่องที่ดำเนินการเอาผิดไปแล้ว ขออนุญาตไปพักกันอีกสักช่วงค่ะพักสักครู่ค่ะ